คือคนนั้นอ่ะเขาจ่ายจริง แต่ว่าแต่ว่าเขามาขอจ้างเราต่อใช่ปะทุกคนแต่แล้วก็เออ เขา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Yui Paweethida อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพูดตามที่ชื่อคลิปบอกเลยนะคะ ก็คือเกี่ยวกับการหาเงินจากความชอบของตัวเองเนาะก็คือการหารายได้จากความชอบของเราก็คือศิลปะก็คือวาดรูปนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขอเล่าย้อนไปตั้งแต่ประถมเลยละกันก็คือ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับวาดรูปนะแต่คือแบบมันมันมีอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้หาเงินจากความชอบ แต่ว่ามันเป็นงานชิ้นหนึ่งแล้วก็อยากเล่าเท่านั้นเอง ก็คือตอนเด็กๆตอนประมาณจำได้ว่าป ห้าเนี่ยเราไปเรียนพิเศษเนาะ เราไม่รู้เราจะไม่ได้เรียนตั้งแต่ปอะไรนะแต่ว่าเหมือนปิดเทอมแล้วครูเขาแบบว่าอยากหาเด็กมาช่วยในการเลี้ยงเด็กหน่อย คือมันเป็นที่สอนพิเศษแล้วก็คือเหมือนแบบสอนเด็กอนุบาลแล้วก็มีใบจบให้เด็กอนุบาลด้วยเนาะมันเรียกใบจบปะเอาเป็นว่ามีรับรองให้เด็กอนุบาลคนนั้นว่าแบบเออจบอนุบาลสามจากที่นี่นะถึงแม้มันจะเป็นที่เรียนพิเศษเล็กๆก็ตามนะทุกคนเราก็เลยเออก็ไปสมัครงานเอ้ยไม่ใช่สมัครงานเรียกว่าไปไปแบบว่าช่วยงานครูครูก็ให้มาประมาณก็นิดหน่อยก็คือแบบให้ค่าแรงคือเหมือนมาเรียนรู้ประสบการณ์เล่นๆมากกว่าแล้วครูก็แบบ เดี๋ยวเลี้ยงข้าวตอนกลางวันด้วยก็ไปอยู่กับเพื่อนประมาณสามคนก็คือรวมแล้วด้วยนะสามคนก็ตอนเด็กๆก็ทำนั่นก็เป็นงานแรกของเราเนาะทุกคนต่อมาก็คือเป็นเข้าสู่ช่วงม หนึ่งและม หนึ่งเนี่ยคือเราเริ่มเรียนศิลปะเนาะเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการหาวาดรูปหาทำอะไรอย่างนี้คือเราไปหาที่เรียนพิเศษที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช่ปะทุกคนแล้วคือตอนนั้นน้องมันอยากเรียนเทควันโดเลยอะไรไม่รู้อะแล้วเราก็ไปเดินด้วยแล้วแม่ก็เลยบอกว่าเอ้ยยุ้ยเรียนอะไรด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็เลยเดินผ่านมันชื่อชื่อโรงเรียนต้นศิลป์มั้งหรืออะไรน่าใช่น่าจะชื่อต้นศิลป์เราก็เลยพูดไปเล่นๆว่าแบบเอองั้นเรียนอันนี้ไหมล่ะคือแบบว่าเราชอบศิลปะตั้งแต่เด็กแล้วเนาะปรากฏว่าแม่ก็ดันแบบว่าจริงจังแล้วก็ให้เราไปเรียนเฉยเลย
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป
นั่นแหละทุกคนนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นในการหารายได้จากศิลปะของเราเนาะโอเคต่อกันที่พอเราเริ่มเรียนใช่ไหมอันนี้ก็ก็เรียนไปเรื่อยๆสักพักประมาณครึ่งปีอะประมาณครึ่งปีปีนึงได้แล้วก็เริ่มเรียนขึ้นเกี่ยวกับการวาดรูปสัตว์ใช่ไหมเราก็ไปอาทิตย์ละครั้งสองก็เลยขึ้นช้าเนาะก็เหมือนมีเงื่อนไขหนึ่งที่แม่บอกเราก็คือเราอยากได้เนี่ยเมาส์ปากกามากแล้วอยากลองวาด digital paint ตอนมหนึ่งมสองใช่ไหมแบบมหนึ่งแหละเท่าที่จำได้ก็แม่ก็เหมือนครูเขาจะให้โจทย์เป็นรูปนกมามั้งว่าแบบว่าเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาวาดนกกันนะอะไรปรากฏว่าแม่ก็ให้เงื่อนไขมายากเหมือนกันนะ ให้วาดรูปนกตัวนั้นนะให้เสร็จภายในสามวันถึงจะซื้อเมาส์ปากกาให้เราก็เลยแบบโอ๊ยทำไงดีวะ <laughs> ก็ก็เลยก็เลยรีบวาดวาดให้เสร็จก็คือแบบตั้งใจมากถ้าคือเราเป็นคนที่แบบถ้ามีแรงบันดาลใจในการทำอะไรสักอย่างก็ก็จะทำเร็วมากใช่ปะล่ะวาดรูปก็เหมือนกันเนี่ยแบบเราก็จะทำเร็วมาก ไม่รู้ทำไมก็ก็ปกติเนาะโอเค ก็หลังจากนั้นพอวาดเสร็จก็ได้คอมแม่ก็ให้คอมมาตัวนึงที่มันจะเป็นแบบของ Lenovo อะทัชหน้าจอได้อะแล้วมันมีปากกาเขียนด้วยก็คือเหนือความคาดหมายเหมือนกันเพราะว่าเราขอแค่โน้ตบุ๊กเครื่องนึงแบบประมาณหลักหมื่นอะไรเงี้ยหมื่นนิดๆแล้วก็เมาส์ปากกาประมาณ ถูกสุดอะเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะประมาณนั้นเราขอแค่นั้นแต่ก็เออประทับใจเหมือนกันตอนนั้นก็เลยได้มาเป็นเครื่องนึงเราก็เลย ลองอยากลองวาดเนาะตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะหารายได้อะไรหรอกแต่แม่ก็คือพอวาดประมาณเป็นปีสองปีอย่างเงี้ยก็แม่ก็บอกว่าเออลองรับแบบแม่แม่เป็นคนที่แบบว่าถ้ามีเงินอะไรได้อะไรก็คือไม่อยากให้เราปฏิเสธอยากให้เราลองทุกอย่างเลยเราก็เลยมันมีวันหนึ่งที่เราวาดไปใช่ปะวาดวาดวาดในคอมนี่แหละไปประมาณแล้วก็มีพี่รุ่นพี่ตอนรุ่นพี่อ่าเกี่ยวกับเราปีหนึ่งก็เป็นรุ่นพี่ที่เรียนพิเศษพิเศษที่ไม่ใช่ต้นศิลป์นะเป็นพิเศษที่แบบว่าเรียนพวกวิชาทั่วไปอ่ะที่เป็นแบบวิชาเรียนไปสอบที่โรงเรียนอ่ะเออก็มาทักถามเราเกี่ยวกับว่าเออรับวาดรูปหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้ตอนนั้นก็คือตอนนั้นไม่กล้ารับเลยทุกคนแต่ว่าคือแม่บอกให้รับเราก็เลยลองรับแล้วก็ลองคิดราคาแบบงงๆแบบคิดราคาแบบตามใจฉันอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดราคาไปร้อยหนึ่งคือพี่เขาอยากให้วาดแบบเซอร์ไพรส์วันเกิดใครไม่รู้แต่จำไม่ได้เป็นเป็นรูปไอดอลเกาหลีที่แบบมีแว่นเป็น Happy Birthday เท่าที่จำได้เนาะนี่คือจุดเริ่มต้นในการเข้าวงการวาดภาพก็ตอนนั้นก็จบไปกับรุ่นพี่คนนั้นนะเราก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะต่อมาก็จะเป็นประมาณมสามมสามนี่เริ่มเริ่มแล้วตอนนั้นที่วาดให้พี่ก็ประมาณมสองมั้งแต่ว่าประมาณมสองปลายหรือมสามเนี่ยแหละก็เราก็เริ่มเข้ามาวาดจริงๆจังๆแล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือไม่ได้เรียนสายเกี่ยวกับศิลปะเลยเนาะเออก็มสองมสามเนี่ยเราก็เรียนก็ลองโพสต์งานไปอ่าเหมือนแบบมันมีกลุ่มคอมมิชชั่นนะก็เลยแบบว่าลองศึกษาข้อมูลแล้วก็แบบก๊อปคนอื่นแล้วก็ลงตามคนอื่นไปนั่นแหละก็แบบราคาประมาณไหนก็ยังกะไม่ถูกก็เลยกะแบบก็ปรับมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้เนาะก็คือมันอาจจะปรับไปเรื่อยๆแหละตามประสบการณ์ตามฝีมือของเราตอนนั้นเราก็คิดราคาถูกไหมก็ค่อนข้างถูกแต่ว่าแบบมันยังไม่เป็นระเบียบก็คือแบบว่าถ้าลูกค้าถามอะไรก็ยังตอบไม่ได้แบบว่าเอ้ยตรงนี้มันต้องคิดยังไงกระดาษเท่าไหร่อะไรยังงงๆอยู่จำได้ว่าอ่าเราโพสต์ไปในกลุ่มคอมมิชชั่นทุกกลุ่มเลยใช่ป่ะแล้วเราก็ได้ลูกค้ามาคนหนึ่งคือแจ็คพอตมากๆคืองานแรกที่โพสต์ไปแล้วได้ลูกค้าที่แบบว่าเขาวาดนิยายกล้าเสี่ยงมากเลยนะคือตอนนั้นเราวาดผู้ชายไม่เป็นใช่ทุกวันนี้ก็ยังวาดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่มันแบบยังไม่ได้ดั่งใจแต่ตอนนั้นคือไม่เคยวาดเลยไงทุกคนเราแบบว่าก็เลยไปนั่งฝึกผู้ชายนิดหน่อยเขาอยากได้แบบเป็นนิยายฉายๆก็ยากสำหรับเรามากเราก็เลยบอกความเสี่ยงเข้าไปนู่นนี่นั่นว่าเออมันเป็นงานแรกของเราเราไม่ถนัดนะอะไรอย่างนี้ก็เขาก็ยอมรับเราแล้วก็เราก็เลยได้งานนั้นมาแล้วก็คือเขาก็จ้างต่อไปเรื่อยๆเนาะเป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่งที่แบบใหญ่มากยิ่งใหญ่มากเป็นจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะสำหรับเราเขาก็จ้างเราประมาณ สี่ห้างานเนี่ยแล้วเขาก็โอเคก็จบไปกับคนคนนั้นเนาะนี่คือประสบการณ์การทำงานของเราแล้วก็ ต่อมาก็ไม่กี่เดือนต่อมาหรือประมาณไม่กี่เดือนต่อมายังไม่พ้นมสามหรอกอ่าเราก็โพสต์อีกรอบนึงแล้วคือคนนั้นเขาก็เราก็วาดให้เขาจนเขาโอเคหมดแล้วแบบว่าได้ทั้งเล่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาไปใช้แต่งนิยายอะไรของเขาได้แล้วเนาะเราก็เลยโพสต์ไปอีกรอบหนึ่งก็คือวาดเล่นวาดอะไรแล้วก็ลงไปโพสต์อีกก็ได้แจ็คพอตอีกแล้วทุกคนคืองานครั้งแรกครั้งที่สองที่เราโพสต์อะคือแบบว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลยงานครั้งที่สองที่โพสต์ไปเนี่ยคือไม่ได้นิยายแหละได้ได้อีกคนมาก็คือเกมคือมันมีแบบเหมือนคนที่เขาทำเกี่ยวกับพวกเกมพวกอะไรเงี้ยเขามาสนใจเราใช่ปะก็เลยแบบว่าลองโยนงานให้เรามาทำนิดๆหน่อยๆแบบลองจ้างเราแบบนิดนึงถ้างานโอเคก็คือเขาจะจับเข้ากลุ่มแล้วก็แบบไปทำยาวๆเลยเราก็เลยมีโอกาสได้แบบว่าเขาก็เลยโยนงานมา จำไม่ได้ว่างานอะไรนะแบบเหมือนเป็นวาดตัวละครโอ้ใช่เป็นวาดตัวละครแบบทำอย่างเงี้ย อ๋อใช่เป็นว่าเหมือนแบบเขามีรูปให้แล้วแต่ว่ารูปที่เขามีเนี่ยคือแบบเหมือนเป็นพี่พี่ในที่เขาแบบทำไว้แล้วแต่เขาอะไม่มีเมาส์ปากกาเขาก็เลยใช้เมาส์หนูทำนั่นเลยยังแข็งๆหรืออะไรไม่รู้แต่คือเราเราว่าก็สวยแล้วนะแต่ว่าเหมือนแบบเขาอยากให้มัน smooth อะไรมากกว่านี้เราก็เลยเอามาปรับก็วาดใหม่ให้พี่เขาพี่เขาก็เลยโอเคแล้วก็เอาเราเข้าไปในกลุ่มทำงานเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ทำยาวๆเลยทุกคนแบบเป็นปีก็คือก็คือแบบว่าปิดเทอมเมื่อไหร่ทักไปหาพี่แกแกก็มีงานให้ตลอดเลยนะ <laughs> ก็ดีมากๆอันนี้คือเหมือนเป็นงานประจำเลยทุกคนคือว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาพี่เขามีงานให้ตลอดมีเงินให้ใช้อะไรอย่างงี้ก็เป็นพี่ที่น่ารักมากๆก็คืออันนี้ได้ทำงานยาวมากๆเลยอ่าต่อมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้ก็ไม่ได้ลงนะทุกคนเหมือนปิดไปเพราะอะไรเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราทำทำเฉพาะตอนปิดเทอมเนาะก็แบบตอนเปิดเทอมก็ไม่ได้ทักหาพี่แกไม่ได้ของานอะไรก็เลยไม่รู้เท่าไหร่นะคะแต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอีกอันหนึ่งที่แบบดีมากๆอันนี้พี่คือปัจจุบันนี้พี่แกก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วคือเขาก็ชวนชักชวนไปตอนนี้เราก็อยู่มหกแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เรียนสายที่แบบว่าจะไปทำงานพวกนั้นได้ก็เลยแบบว่าเออเว้นเอาที่ไว้ให้คนอื่นที่คิดว่าน่าจะทำงานดีกว่าเราแล้วกันมีประมาณนี้เนาะประสบการณ์ของเราแล้วก็มีประมาณประสบการณ์เล็กๆน้อยๆก็คือแบบพวกที่เขาอยากเอาวาดไปดูเล่นนั้นพวกนี้มีไม่เยอะเลยแล้วก็อ่าสำคัญสำคัญอันนี้สำคัญมากคือล่าสุดอะเราลองเล่นเว็บอ่า DeviantArt อะก็คือ DA ที่เรารู้จักกันเนาะคือเราเล่นมาประมาณปีหนึ่งแล้วคือลงงานไว้เฉยๆประมาณปีหนึ่งแต่ว่าล่าสุดไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราลองเอา Adopt ที่เราวาดอะ Adopt คือไอตัวละครตัวการ์ตูนต่างๆนานาอะไรเขาเรียกว่า character ตัวละครใช่ไหมที่เราจะเอาไปขายต่อให้เขาแล้วก็แบบเขาไปทำอะไรก็เรื่องของเขาอะไรอย่างนี้เราก็เอาลองเอา Adopt ที่เราวาดไปลงใน DA ดูใช่ไหมแล้วก็ ตั้งราคาไว้แต่ค่อนข้างต่ำเหมือนกันนะคืออันนี้เราลองเล่น DA คือแบบว่าคืออยากจะเตือนหลายๆคนว่าบางทีก็ตั้งกฎให้มันแบบว่าป้องกันตัวเองบ้างก็ได้เพราะว่าล่าสุดอะเราอะขาย Adopt ปุ๊บเราประมูล Adopt ในราคาสี่สิบห้าเหรียญเริ่มต้นเนาะก็คือมีคนมาประมูลในราคาสี่สิบห้าเหรียญแล้วก็ได้ไปคือคนนั้นอะเขาจ่ายจริงแต่ว่าแต่ว่าเขามาขอจ้างเราต่อใช่ปะทุกคนเสร็จแล้วก็เออ เขาหายไปเลย <laughs> คือเขาจะให้เราวาดแบบว่าอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าคล้ายๆ Adopt เรา แต่ว่าเออคล้ายๆ Adopt ที่เราขายไป แต่ว่าเขาก็หายไปเลยทุกคน แล้วคือเราก็ไปเจอในกลุ่มพวกวาดรูปกลุ่ม DA อ่ะ ก็ ก็ ก็เจอเหมือนกันนะคนเดียวกัน ทุกคนก็ต้องตั้งกฎให้ดีๆนะคะทุกคน ตั้งกฎถ้าเราให้เราแนะนำเลยนะ คือแบบว่าโอนก่อนแบบว่าควรมีมัดจำไว้เลย คือแบบว่าเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่เรา เราถ้าเป็นเราเราจะตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แบบว่าจ้างเท่าไหร่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มัดจำไว้ก่อน เพราะว่าตอนนั้นอะที่เราโดนโกงครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน มันเหนื่อยอะ แบบว่าเราอุตส่าห์วาดให้เขาเร็วมากอะ วันเดียวอะ ประมาณวันเดียว แล้วก็แบบว่าร่างส่งแบบวาดสวยที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้ <laughs> ร่างส่งไปแล้วแกคิดดูนะว่าคือแบบร่างทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ส่งไปให้เขา แล้วคือทำงานกับต่างประเทศแล้วแบบเขาจะตอบเราประมาณหลังเที่ยงคืนไปใช่ปะ แล้วตอนที่เราคุยกันปกติอะ คือเขาคุยกันตอนตีสี่ เขาตอบเราตอนตีสี่ เราก็เลยแบบว่าส่งงานต้องแบบว่าแหกตาตื่นไว้ แล้วก็รอไปยันตีสี่อะ เขาถึงจะแบบตอบเราอะไรเงี้ย แต่คือแบบพอร่างส่งร่างไปปุ๊บ ไม่รู้อ่านหรือเปล่า คือเครื่องเรามันค้างแล้วมันเลื่อนดูข้างบนไม่ได้ แล้วเขาไม่ตอบเราเลยทุกคน ก็นั่นแหละเป็นประสบการณ์อีกอย่างนึงที่อยากให้ทุกคนป้องกันไว้ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเราก็ไม่ได้ทำงานสายนี้ต่อ แล้วก็รู้สึกหมดกำลังใจไปนิดหน่อยเนาะ <laughs> แต่ก็ยังทำบ้างไม่ทำบ้างก็คือยังเปิดรับจ้างอยู่เนาะ ลืมไปเลย เรามีเพจด้วยนะทุกคน เพจวาดรูปทุกคนไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อเพจนี้ ใจใส่อาแกนั่นเอง ชื่อจะตรงข้ามกับเนื้อหาข้างในหน่อยนะคะ อย่าได้สนใจมันไป ก็เป็นผลงานวาดภาพที่เราอยากลงลงไปนั่นแหละ ก็มีผลงานตั้งแต่ถ้าก็มีตั้งแต่แบบของลูกค้า ช่วงนี้ก็จะเป็นของลูกค้าที่แบบว่ามาจ้างเราเนาะ แล้วก็ไม่ได้วาดเล่นแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาวาดเล่นแล้วก็ลงเท่าไหร่ คนไม่ได้ว่างขนาดนั้น คือขี้เกียจด้วย แล้วก็มาทำคลิปวิดีโอนี้ด้วย ก็มาทำคลิปวิดีโอใน YouTube ด้วย ก็เลยแบบอยากจะทำวิดีโอเป็นหลักมากกว่า มากกว่าที่จะทำวาดภาพ เพราะว่าเหมือนเป็นงานอดิเรกวาดเล่นเล่นแล้วกันนี้ แล้วก็แบบถ้าก็เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆ เราก็ไม่ได้ทำเป็นหลักขนาดนั้นเนาะ โอเคค่ะทุกคน ใครที่ทำงานวงการนี้ก็ระวังตัวกันด้วยนะคะทุกคน ไม่ว่าวงวงการไหนก็มีคนโกงได้ ก็คือระวังตัวทุกวงการนั่นแหละทุกคน สู้ๆ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคุณ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ประสบการณ์วาดภาพของเราเป็นยังไงบ้าง ทุกคนมีประสบการณ์โดนโกง หรือว่าประสบการณ์วาดรูปอะไรหาเงินจากความชอบอย่างอื่นไหม ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ไปละ ไปละจ้า